เราก็ไม่รอช้านะคะ เข้าไปนะคะ ให้นะคะแอดไนมาเก็บงานนะคะ เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็พากันมา
นี่อ่ะตอนนี้แอดไนก็
ดูกันหลายที่ละ
ทำการอุดนะคะ อุดตามร่องนะคะที่มันเยอะออกนะคะ
อีกข้างในเพราะข้างใน
เอฟซี
มี ทำจุดด้วยเหรอไม่มี
มีสองจุดนะจะมีสองจุดนะก็ดูแล้ว เอฟ ซี บอกว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่ใส่ smart board ตรงนี้เขาจะเป็นฝ้าค่ะ เป็นฝ้าตรงตรงจุดตรงนี้เลยตรงเหล็กนี้ค่ะ
อืมข้างบนก็จะเป็นฝ้านะคะ ข้างบนจะเป็นฝ้านะคะ
เขาฝ้าแขวนนะคะเนี่ยค่ะ
ก็เลยไม่ใส่สมาร์ทบอร์ดเนาะ
ใช่ค่ะ เลยไม่จำเป็นจะต้องใส่ smart board เนาะ
อืม
ต้องขอบคุณแอดไนนะ เอฟ ซี นึกได้รีบมาแก้ไขด่วน
ก็แอดไนทำเป็นทุกอย่างนะคะเอฟ
เนาะจ้ะขอบคุณ
ซี ลุงไม่อยู่แอดไนก็สามารถช่วยได้นะคะในเรื่องของการ
เอฟ ซีทุกท่านนะคะสวัสดีที่ดีก็ที่ดีดี เสียงอะไรสลับน้ำซิลิโคนป้าบัวป้าแตงโม
อ่าเคาะตกแต่ง นะคะข้างในนะคะ
พรุ่งนี้แอดแอนจะซื้อซิลิโคนมาแล้วก็ซื้อที่ยิงซิลิโคนมาแอดแอนจะเก็บรายละเอียดของเนี่ยค่ะ
เพื่อให้บ้าน ได้ มั่นคงแข็งแรงนะคะ
เนี่ยค่ะรอตรงนี้เนาะเพราะว่าเราจะได้เอ่อทำให้เสร็จนะคะเราก็ทำคอนเทนต์ในบ้านเนาะโอเคนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เหลือตรงไหนที่เรายังไม่ได้เนาะ
เหลือตรงไหนอีกที่ต้องเก็บ
อืมเอาพูดแล้วตรงนั้น
ปิดหมดแล้วบรู
เออตรงนั้นละแอดไน อือฮึ
อืม
อืมเสร็จเรียบร้อย
โอ้สุดยอดเลย
<laughs> เคาะเคาะเคาะดูเนาะ แสดงว่างานเป็นเป็นงานเนาะ
อือฮึ ใช่แสดงว่าแอดไนมีความรู้
อืม เคาะเคาะเคาะดูเนาะ
เนาะใช่
ไม่มีรูแล้วเนาะ
เพราะว่ามีงูอยู่ไหมเป็นเนี่ย
หวาย
มันจะมีเสียง
<laughs> ถ้างูเข้าไปได้เนาะมันก็คงจะ
นี่แสดงว่า
เห็นไหมถ้ามันไม่สนิทมันก็จะมีเสียง
อ๋อแอดไนเขาจะรู้ถ้าไม่สนิทมันจะมีเสียงนะคะอ่ะ
ใช่ถ้ามันสนิท
ต้องใส่อีกดอกเนาะ
อืม
นี่เราต้องคุยกันนานๆมันถึงจะสนิท
อื
อืม
ม
เออ
เฮ้ย
ยิงใส่ตัวที่ยังไม่ได้ยิงนะ
ไม่ไม่ได้ยินเนาะ
อ่ามาแล้ว
อ่าไม่มีเสียงแล้ว
อื ม
มิดเลย
อื ม
ไม่มีเสียง
ถ้าสนิทกันยังไม่ค่อยมีเสียง
น่าแต่สนิทกันไม่ค่อยมีเสียง
อืม
ดูสิลืมใส่น็อตตรงไหนอีก
ตรงนี้
หาดูหาดู
อืมอ่าดูดูเช็คเช็ค
ตรงนี้หรือเปล่าพี่นายนี่
นะ
ไปยังบ่ตรงนี้
อ้าวนุสวัสดีค่ะ
มาถึงปุ๊บเสร็จปั๊บแล้ว
เออมาถึงปุ๊บเสร็จปั๊บเลย
อืมค่ะ
แอนไนตรงนี้หรือเปล่า
นะ ตรงนั้นบอก
ดูดิดูดิต้องให้แอนไนเคาะถึงจะรู้เนาะเราฟัง
นี่ไงเนี่ย
อืม
ไม่รู้
โอ้มีลืมตรงนี้ด้วยเหรอ
เออมันไม่มีคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
อืม
อ่ะ
นะโอ้ตรงนี้ลืมไม่มีคู่
ไหนนี่
โอ้ตรงนี้ไม่มีคู่
นี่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 
อืม
ตรงนี้ลืม
ไม่น่าเชื่อนะคะ
ไม่เป็นไรถ้าไม่เจอไม่ใช่เพื่อนเอา
อ่าไม่ใช่เฮือนเฮาเพิ่นว่า
แอดแอนโอ้ไม่ใช่แอดไนบอก
อืม
อ่า
นี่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 
สนิทอ่า
นี่เห็นไหมนี่
เอานี่เหรอ
ตรงไหนอีก
เออใส่ไปหนีบเลย
มันมีเพียบ
อืม
ลืมหลายหลายที่อยู่นะอันนี้ก็เป็นใครได้คนยิงข้างล่าง
อืม
แต่แต่ข้างบนจะเป็นลุง
เหรอ เออ
อืม
ข้างล่างจะเป็นผมยิง
โอ้ยเปิดประตูมานี่ลมเย็นมากเลย
ใช่
จนเอ่อโกโก้ไลท์หาวแล้วเนี่ย
มันไหมเปิดได้หาวเลย
อืม
แต่ผมไม่ทำฝาเลยมันจะได้เย็นๆ
ดูตาดูตา
นะถ้าไม่ทำฝามันจะเย็นเย็นมากเลย
ก๊อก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 
อืมดี อย่าลืมนะเนาะหมดแล้ว
หมดแล้วหรือยัง
อื
อืมดูดิเช็ค
ม
มีคู่หมดหรือยัง
เช็คดิ น่าจะหมดแล้วมั้ง ดีโอเคไม่มีอะไรแล้ว ยิงหมดแล้ว
ดูดีๆดูดีๆเดี๋ยวก็จะมีมาอีก
อืม อันนี้ก็เป็นการยิงน็อตเสริม
เอาเอาดู
ยิงน็อตเสริม
ดูสิ
ใช่ เสริมในจุดที่ผมลืมยิงวันนั้น
อะไรพี่นายอันนี้บอกเฮ็ดอย่างเฮ็ดอะไรบอกมีรู
การคือน็อตเสริม
การ
ฮะ
ตรงนี้เนี่ย
ยิงน็อตเสริมนะคะวันนั้น
อันนั้นบอก
เออ
ลืมนะคะ
นั่นก็ลืมบอก
มันมีรูบ่รู้แต่ว่ามีแต่รูบ่มีน็อต
มีแต่รูไม่มีน็อต
เออ
ว้าว
เช็คดูดิ
เดี๋ยวก็จะเอาน็อตไปใส่ให้มันไม่มีรู
ก็จะเหลือ งานปูกระเบื้องเนาะ
แน่นนะแน่น
เราไม่รู้ว่าพี่แอนเลือกสีกระเบื้องเป็นโทนไหน
ยิงได้ป่าวะน็อต
นี่นะคะแล้วก็นะคะจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กระเบื้อง อันนี้เป็น
นี่นะคะจะเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้นะคะ
ผ้าแขวน อันนี้เราเรียกว่าเป็น
นะ
กันยุงนะ
เซ็ต
น็อตไม่มีน็อตบ่
คะตรงนี้จะเป็น
แม่นบ่มีน็อต
เพราะว่ามันมีไอ้
อืม
เหลือแต่รู
เนี่ยอยู่ข้างนอก
น็อตบ่
จะเลื่อนมาแบบนี้ได้เนาะอืมแล้วก็จะเป็นมิดชิดนะคะ
พี่แอนจะเริ่มงานก็คือว่าเริ่มงานจะเริ่มฝ้าก่อนใช่ไหม
เออเห็นช่างพงว่าใส่ผ้าแขวนก่อน
อืมสวยงามมากเลยนะคะมัน
เฮ้ย
มองออกไปนะคะ
มันจะมีอย่างนี้ตรงนี้นะ
มันก็จะมองเห็นอยู่นะคะแต่จะเป็น
นี่หยัง คอยเตือน
แต่ว่าแต่ว่าช่างพงกลับมาช่างพงจะ
มืดๆอยู่เนาะ แต่เพราะว่าสวยนะคะสวยงามนะคะเพราะว่ามันเป็นสี
พวกพาพวกเราไปช่วยทำที่บ้านพ่อฟื้นก่อน
สีขาวแบบนี้แหละ
ไปขึ้นโครงแล้วก็
มันจะได้สวยเนาะ
มุงสังกะสีสองวัน
อืม
เป็น
โอเค
เออสองวัน
ไงบ้าง
ค่ะ
เรียบร้อยดี
เออเพราะว่าเรายังมีบ้านอีกเยอะที่เราจะต้องไปช่วย
แอดไนบอกว่าเรียบร้อยดีนะคะ
อืมเราไม่ใช่ทำบ้านแอดแอนแค่บ้านหลังเดียวเด้
ยิง ยิงที่ค้าง
อืม
พวกเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันทำบ้านทุกคน
นะคะเพราะว่าแอดไนเป็นคนยิงเองนะคะแต่ก็
อืม
อืมใช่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 
อืมคนละเล็กคนละน้อย ใช่อะไรที่มีความสามารถด้วยกันเราทำเลย
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวก็ถึงบ้านน้องนุกก็ช่วยกันอีกอืม
บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นเป็นครู
ใช่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทุกคน คือทุกคนมีวิชา มีวิชา
อืมมาเรียนรู้
บทเรียนรู้แล้วพวกเราก็จะไปลุยบ้านของพ่อฟื้น
ต่อไปเราหลับตาทำได้เลย
แต่หนูว่าแต่หนูว่าบ้าน
จริงเหรอ แต่พ่อฟื้นอยากได้
อย่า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 หลับ
ไม้ฝาเชอร่าด้านหน้า
แต่หนู
อืม
แต่ว่าเขาจะก่อบล็อกขึ้นเป็นครึ่งหนึ่ง
ว่า หนูว่าบ้านบ้านพี่แอนนี่แบบเป็น
อืม
เออ
บ้านหนูทดลองเลยนะทุกอย่าง
แต่สวยเนียบม
เออ
แต่ว่าทำออกมาได้
าก
มัน
แบบว่า
สวยสวย
ค่ะ
มันเป็นบ้านอยู่ในความทรงจำ
อันนี้ ถ้าเกิดทาสียิงซิลิโคนก็โอเคสวยงาม
เออ ใช่มันอยู่ในความทรงจำ
ติดฝ้าอะไรก็โอเค
อืม
แต่อันนี้ยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์มันก็เลย
อืม อืม
ยังสวยขนาดนี้เนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขังอย่าขัง
อย่าค่ะ
จะค้างจะค้างอันนี้
อ่ะ
ขอบคุณแอดไนนะ
อย่าขัง
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
อ่า
ก็
ก็
ดูความเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เราก็จะเป็นการทำบ้านพ่อฟื้นนะคะ
เดี๋ยวแอดแอนก็จะเป็น ปิดประตูใส่กลอนเรียบร้อยนะคะเดี๋ยว
ถ้าหลังกลับมาจากศาลนะคะ หลังกลับมาจากศาลก็ทำบ้านพ่อฟื้นต่อนะคะ
กันลืมนะคะเดี๋ยว มีอะไรงูเข้าไปอีกไม่ได้นะ
อันนี้บ้านแอดแอนก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็มาอัปเดตให้ชมืนะคะบ้านแอดแอนนะคะ
อืมอ ม มาอัปเดตแล้วนะคะ
ทำไม่ได้หรอก ไป
ใส่แล้วบอกใคร
ไป ไป
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วไปร้อยแล้ว
แต่ยังมีรูอยู่มองไปก็ยังเห็นรู
ไป
มองยังเห็นรูอีกเหรอ
<laughs> ก็รูตรงนี้แหละ
รูอยู่ข้างล่างนั่นไง
โอ้ไหน
นี่ไงรู
อืม ข้างบนก็มี
โอ้นั่นน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรเสียอีกรูนี้
เออข้างล่างนั่นแหละมันมา
ใช
มัน มัน่ทำจนตัวรีบเข้าได้เด้
อัน อันนี้ไม่รีบเลย
อืม
เดี๋ยว
อืม
ตัวเท่าข้อแขน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเข้าได้
ก็เข้า
เดี๋ยว
จริง ๆนะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อันนี้เท่า
หาอะไรมายัดรู
เท่าข้อแขนก็เข้าได้นะแอดแอน
เข้าได้
ใช่ โอ้อืมมันก็เข้าได้แอดแอนไม่เหลือ
เข้าได้ เข้าได้ก็ไม่เป็นไร แต่
อ่าไม่
ใช่
มันดูมันมา
เป็นไร
มันก็ส่องส่องดูว่า เอ้า มันมีอะไรกั้นอยู่ มันก็คงไม่เข้าเนาะ
ใช
เออเออ่ ฮะ
อืม เออ เนียบ อืม
อืม
นี่แหละ มันเข้าไม่ได้แล้ว
นี่
ถึงจะมีอิทธิฤทธิ์ก็เข้าไม่ได้
ใช่ ด้านโน้นอีกอันนึง
อื
นี่นะคะก็กันกันน้องงูเข้า
ม
อ่
อืม
นะคะ
า
เรียบร้
งูนี่ยังไงก็มี
อยอืม
เออ
งูนี่ยังไงก็มีความสามารถเข้าได้นะแม่ถิน
ปาดนะคะฝีมือขั้นเทพ
จริง จริงเพราะฉะนั้นแบบ
เนาะ
โอ้โหสุดยอดเลยขั้นเทพ
นี่นะคะ สุดยอดแล้ว ป้าย เราก็ไปบ้านอื่นต่อ
อืม ใช่
นี่นะคะ
โอ้โหปะ
สวยงาม สวยงามแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราก็
เราก็จะนะคะ
ไปเดี๋ยวเดินเดิน
ไปบ้านอื่นต่อนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ของแอดแอนก็นะคะ สวยงามนะคะ ข้างนอกจะมีสีขาวอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เรียบร้อยนะคะ แต่ต่อไปก็คงจะนะคะ เรียบร้อยดีเนาะ เราก็มานะคะ ดูว่า
สีฟ้านะคะ สวยมาก
อืม สวยจริงๆนะคะ
โอ้สวยๆแม่ถินเนาะ
สวยมากเลยแล้วสีเย็นตานะคะ
สีแบบสวยอ่ะ
เป็นบ้านสาวๆนะคะ
สีเย็นตามาก
มันจะเป็นสีหวานหวาน
ถ้าเฟื่องทำบ้านเฟื่องก็จะเอาสีเขียวสีฟ้า
อืมแหละ แบบนี้แหละ มัน มันเป็นฟ้าแบบอ่อนๆเนาะ
ใช่ ใช่ ฟ้านมเขาเรียกฟ้ามิ้นท์
อืมค่ะ
นี่นะคะก็
ค่ะอย่าลืมนะคะ เราก็เนาะ
สวยงามนะคะเอฟ
มาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ซี
ตอนนี้เราก็ ค่ะ อย่าลืมเด้อ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ผ่านช่องแม่บุญถินโกกอกด้วยนะคะ
ชมนะคะว่าเออตอนนี้
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็
สำหรับ
พากันมาอุดรูนะคะรูที่
คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ที่เห็นยากนะโอ้ยนี่นะงูนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
มาก
ไปแล้วนะคะ